สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 มกราคม 2565 นะครับวันนี้เราจะมาดูหุ้นที่เราสามารถที่จะมีกรอบกำไรนิดหนึ่งนะครับ เป็นหุ้นที่เริ่มจะกลับตัวขึ้นมา เราก็จะทำผลกำไรให้กับเรานะครับ ถ้าเรา ลงทุนไปนะครับ โดยที่วันนี้จะสแกนหุ้นดังนี้นะครับ เข้ามาที่ตัวสแกนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็เข้ามาตั้งค่าโดยใช้ตลาด SET กับตลาดใหม่นะครับ แล้วก็ราคาตั้งแต่ 1 บาทถึง 5 บาทนะครับ แล้วก็มี Bollinger Band นะครับมีค่าเฉลี่ย 20 วันนะครับ แล้วก็มี Parabolic SAR นะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แล้วก็มี Real Body เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือต้องปิดบวกเท่านั้น แต่ประเด็นคือมันจะบวกจะลบมันก็สลับกันไปนะครับ แต่ประเด็นคือหลักๆก็คือให้เป็นสีเขียวนะครับ ก็มีวอลุ่มตั้งแต่ 9,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มี linear regression นะครับ ตั้งแต่อยู่ใน control ก็คือ 100 วันขึ้นไปนะครับ ก็คือจะมีการวิ่งขึ้นวิ่งลงของตัวราคานั้นภายใน 100 วันนะครับ แล้วก็มี price action นะครับ มี volume action นะครับ ก็จะเป็นการเปิดขึ้นมาจะต้องเปิดมากกว่าปิดนะครับ ก็คือปิดเมื่อวานนี้ก็จะต้องต่ำกว่าการเปิดของวันนี้นะครับ ก็กด save แล้วก็กด run screen ขึ้นมานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวทั้งหมดก็เราก็ค่อยมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าแน่นอนว่าเขาเปิดขึ้นมาสูงกว่าเดิม แล้วก็มีการเปิดกระโดดเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มีแท่งเทียน มีไส้เทียนด้านบนด้านล่างนะครับ ไส้เทียนด้านบนล่างๆ แบบนี้ก็หมายความว่า ตัวนี้ก็ยังคงอยู่เหนือ parabolic นะครับ แล้วก็ EMAV อีกตัวหนึ่งนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ MAV นะครับ เป็น average price นะครับ ก็ตั้งค่าให้เป็น indication ให้เป็น 200 วันนะครับ เพื่อจะดูว่าจังหวะที่เขาจะขึ้นจะลงนั้นมีความสำคัญนะครับ มากกว่าเส้น 200 วันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต่ำกว่าเส้น 200 วัน ก็คือเขาจะค่อยๆไหลขึ้นไปนะครับ ให้เห็นชัดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตั้งค่าตัวเส้น 200 วันเป็นสีขาวแล้วกันนะฮะได้ชัดเจนนะครับโอเคนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มเขานั้นเลยเส้น 200 วันนะครับ แล้วก็กำลังกลับขึ้นไปที่ยังไม่เลยเส้น 200 วันนะเลยพาราโบลิกนะครับ แล้วก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น 200 วันนะครับ ฉะนั้นก็แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 4 บาท 4 บาทจุด94นะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาก็มีการเป็นคล้ายๆโดจินะครับ มีการกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นจะลง แต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเขามีไส้เทียนแนวนี้ก็คือมีโอกาสที่จะขึ้นต่อในวันถัดไปหรือวันพรุ่งนี้นะครับ ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไป โดยจะมาชนด้านบนนี้ gap ที่เราต้องการก็คือว่าเป็นกำไรที่เราต้องการคือราคาตั้งแต่ 0.4 0 4.9 4.94 นะครับ ไปถึงราคาที่ 4.99 นะครับ ก็คือเป็นจังหวะที่ อาจจะทำกำไรนะครับก็คือ gap ที่เราจะได้ตรงนี้นะครับก็ถ้าเข้าที่ 4.94 นะครับก็ตั้ง cut loss ที่ประมาณ 4.90 4.93 อะไรประมาณนี้นะครับเราก็ให้เขาถ้าเกิดไหลขึ้นไปก็คือให้เขาไหลขึ้นไปชนที่ประมาณ 5.00 นะครับก็ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 5.00 ระหว่างก็จะเป็นห่างกันประมาณ 0.1 จุดนะครับนั้นตรงนี้ก็จะเป็น gap ที่ คิดว่าอยากจะได้กำไรจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับว่าโอกาสที่จะทำกำไร 0.1 จุดนะครับประมาณนี้นะครับก็จะได้ประมาณเท่านี้นะครับ ก็มีวอลุ่มเข้าเบาบางนะครับ แต่ราคาก็ยังคงยืนขึ้นไปนะครับฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสนะครับเป็นจุดสั้นๆนะครับให้เราทำกำไรตรงนี้จุดหนึ่งนะครับตัวถัดมานะครับก็จะเป็นตัว APAC นะครับตัวนี้ก็ลักษณะก็ทำกำไรจากตรงราคาประมาณ 0. 3.74 3.75 นะครับ 76 นะครับ ก็มีถ้าเกิดเราเข้าตอนนี้ก็มีราคาต้นทุนอยู่ที่ 3.76 นะครับ ถ้าเข้าตรงนี้นะครับ ก็ตั้งกันไว้ที่ราคาลงล่างก็คือ 3.70 นะครับ แต่ลักษณะของเขาคือเป็น แท่งเทียนที่มีไส้เทียนด้านบนด้านล่าง ดูเหมือนว่าไส้เทียนด้านล่างจะสูงกว่าอาจจะยืดต่ำลงมากว่า เพราะฉะนั้นราคาในวันถัดไปราคาก็จะดีดขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นราคาที่จะดีดขึ้นนะครับ เห็นว่าราคานั้นต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ ต่ำกว่าเส้น200วันก็ทำให้ราคานั้นก็จะไม่ค่อยขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะค่อยๆขึ้นไปนะจนกว่าจะชนเลยเส้น200วันขึ้นไป ตอนนี้ก็คือข้อดีคือเขาอยู่โซนบนของ Bollinger Band นะครับ นั่นก็หมายความว่าราคาเขาก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังคงเหนือกว่า Parabolic นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่ดี แล้วก็จะไปชนที่ตรงราคา ชนตรงราคาประมาณ 4.04 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น gap ที่เราต้องทำกำไรก็คือจากตรงประมาณ 0.38 ถึง 4.06 อะไรประมาณนี้นะครับ คือจังหวะเป็น gap ที่เราจะต้องทำกำไรนะครับ เป็น gap ที่เราคิดว่าน่าจะได้กำไรนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ท่านก็พิจารณาดูนะครับว่าตรงนี้พอเพียงกับกำไรที่ท่านต้องการหรือเปล่านะครับ มันเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็คือว่าเราเข้ามาเล่นเราก็เหมือนกับว่าเรารู้ว่าต้นทุนเราเท่าไหร่นะครับ แล้วจุดออกเราเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จากจุดต้นทุนของเราก็ปล่อยเขา take profit run ไป จนกระทั่งถึงจุด กรอบด้านบนนะครับ อาจจะมีการเลื่อนล้ำนิดหน่อยนะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณกรอบนี้นะครับ อันนี้ก็คือว่าเป็นหุ้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เราหวังเอาง่ายๆใกล้ๆนะครับ ก็คือ 1 ก็เป็นหุ้นขาขึ้นนะครับแล้วก็อยู่บน Bollinger Band ที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเราก็จะขึ้นไปชนตรงจุดด้านบนตรงนี้คือกรอบของ linear regression นะครับ ก็จากตรงนี้ถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดเป็น gap ที่ให้เราทำกำไร พอเราถึงตรงนี้เสร็จเราก็เช็ค short short เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปหาทำกำไรกับตัวอื่นนะครับ ก็คือไปหา หุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้ที่จะทำกำไรสั้นๆง่ายๆแบบนี้นะครับเราไม่มีทางเสียตังค์นะครับถ้าเกิดเราทำประมาณนี้เอามีโอกาสเสียตังค์น้อยนะครับก็ดูที่ว่า SET ของเรานั้นก็อยู่ที่ SET นะฮะ SET ว่าจะบวกหรือจะลบนะครับส่วนวันนี้ SET ก็บวกไป 8.60 นะครับที่ 1,666 นะครับ SET ก็ยังคงเดินหน้าไปที่ 1,700 นะครับถ้าดูจากแนวโน้มนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเรามาดูแนวโน้มของ SET กันนะครับว่าเขาก็จะไปที่จุดสูงสุดของเดิมที่ linear regression ได้ชี้เอาไว้ก็คือประมาณ 1,730 นะครับเห็นไหมครับว่าเขาอยู่โซนบนของตัว Bollinger Band นะครับแล้วอยู่เหนือเส้น 200 วันอยู่เหนือเส้น parabolic นะครับเพราะฉะนั้นราคาก็จะ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีลักษณะแบบนี้ก็เหมือนกับว่า กำลังพิจารณาอยู่นะครับว่าจะพุ่งขึ้นไปเลยหรือจะค่อยๆขึ้นไปนะครับถ้าเป็น doji คว่ำลงมาอย่างนี้หงายขึ้นอย่างนี้ก็มีโอกาสในวันถัดไปก็คือราคาก็อาจจะ down ลงมานะครับก็จะมีการ sideway down นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ราคาก็ยังคงอยู่เหนือเส้นกึ่งกลางของ linear regression แล้วก็อยู่ด้านบนของ Bollinger Band เพราะฉะนั้นราคาก็จะไปส่ง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใกล้ เส้น 1,700 เข้าไปทุกขณะนะครับก็ถ้าดูจากวอลุ่มต่างๆโดย ครั้งนี้นะครับมีการ support จากนักลงทุนต่างประเทศเข้ามานะครับมี volume จากนักลงทุนต่างประเทศเข้ามานะครับฉะนั้นก็เป็นแนวโน้มที่ดีของหุ้นไทยจะไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึง 1,700 แน่นอนนะครับในน่าจะประมาณสักอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับสำหรับเดือนมกราคมนี้ก็มีโอกาสที่จะไปแตะ 1,700 นะครับถ้าเป็นแนวโน้ม sideway ขึ้นไปเรื่อยจะเห็นว่าเขากระโดดขึ้นไปเรื่อยนะครับก็เปิดกระโดดขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับว่าเขาเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น gap เป็น gap นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเปิดกระโดดก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับประเด็นก็คือว่าขอให้ไส้เทียนนะครับขอให้ไส้เทียนมีแท่งเทียนคือไส้เทียนด้านล่างยาวกว่าด้านบนนะครับเป็นแบบตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดไส้เทียนด้านล่างยาวกว่าด้านบนราคาก็จะเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือเป็น SET เรากลับไปดูที่เราสแกนกันต่อเมื่อสักครู่นี้ครับไปที่สแกนของเรานะครับไปดูกันต่อนะครับว่าจะดูตัวไหนต่อไปตัว NVD นะครับตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะเกินพุ่งเกินที่จะเป็นนะครับควรจะเป็นปกติคือเขาจะอยู่ในกรอบนี้นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเขาจะอยู่ในกรอบคือพุ่งเกินกรอบแล้วก็ลงมาโดนกรอบด้านล่างก็พุ่งขึ้นไปก็จะ sideway อยู่ประมาณนี้นะครับ sideway ขึ้น sideway ลงอยู่ตามกรอบของ linear regression นะครับก็ขึ้นเหนือนิดหน่อยนะครับก็ sideway ไปตามกรอบนะครับจังหวะลงนะครับลงเราก็จังหวะที่จะลงมาเนี้ยเราก็เทขายออกไปนะครับแล้วพอจังหวะ กลับมาชนใกล้ๆด้านล่างเราก็ซื้อนะครับแล้วก็ให้เขา run profit ไปเรื่อยๆนะครับพอถึงด้านบนเราก็ประมาณการว่าแนวนี้แถวๆนี้นะครับเราก็ตั้ง cut loss ออกไปนะครับเขาก็ลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับเราก็ลงมาอีกพอถึงจะชนตรงนี้พอชนตรงนี้เสร็จเราก็ซื้อเข้าไปนะครับเราก็ซื้อตรงนี้แล้วเขาไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในระหว่างที่เขาขึ้นไปเราก็ต้องตั้ง cut loss เอาไว้นะครับ ตั้งเลื่อน cut loss จุด cut loss ของเราตั้งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพอหลังจากที่เข้ามาถึงชนตรงนี้เขาก็ลงต่ำกว่าเดิมนะครับ เราก็ cut loss ไปเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาออกหมายความว่าเราก็ไปเล่นหุ้นตัวอื่นนะครับ จนกระทั่งเขาพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราเข้าไม่ทันเราก็รอดูจังหวะของเขาในรอบถัดไปนะครับ ก็คือหุ้นตัวนี้เราก็ไม่เข้านะครับ ไม่แนะนำให้เข้านะครับ ในหุ้นที่ มีราคาสูงขึ้นไป แล้วก็กำลังจะดีดกลับลงมา ดีดกลับลงมาที่ตรงนี้นะครับ เราก็แนะนำว่าตรงนี้ก็ให้ทิ้งไปเลยนะครับ เพราะหุ้นราคาแค่ ไม่กี่บาทเราไม่ต้องไปยึดติดกับหุ้นตัวที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ ให้ท่านนักลงทุนพิจารณาดูนะครับว่าจะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับ ก็คือว่า หุ้นที่เป็นแนวนี้ก็คือไลคือการเล่นยากนะครับ ถ้าเกิดเขาทำกำไรขึ้นมาถึงจุดด้านบนแล้วเขาก็ต้อง sideway down ลงไป เพราะนั้นเราก็รอรับที่ถ้าเกิดชอบหุ้นตัวนี้ชื่นชอบเหลือเกิน อยากจะติดตามเหลือเกินก็รอให้เขาลงมาประมาณเส้นแดงด้านล่างนี่นะครับ พอเข้ามาประมาณเส้นแดงด้านล่างเราก็ซื้อเข้าไปนะครับเขาก็จะ sideway ทำกำไรให้เราไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาชนด้านบนเราก็เทขาย ขายทิ้งเสร็จเราก็รอจังหวะต่อไปนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับว่าเราต้องเล่นรอบแบบนี้นะครับ ตาม วงจรชีวิตของหุ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นเช่นเดียวกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น sideway ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งเขามาสร้างกรอบใน100วันนะครับ ให้เราเห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีการพุ่งเกินขึ้นไปนะครับถึงกำไรเราก็ตั้ง cut loss ไว้นะครับ ถ้าเกิด cut loss ลงมาปุ๊บเราก็ได้กำไรไปเรียบร้อยนะครับ ระหว่างที่เขาลงมาเสร็จ เราจะซื้อที่ตรงไหน เราก็รอซื้อที่ตรงใกล้ๆจุดกรอบด้านล่างนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าแถวนี้เนี่ยเราก็มีการกลับตัวเราก็พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้เราก็ได้กำไรปล่อยให้กำไร run ไปนะครับ พอถึงด้านบนเสร็จถึงกรอบตรงนี้เราก็รู้แล้วว่าเขาจะลงแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้ง cut loss ไว้ในแถวนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้เขาลงมานะครับ ปล่อยลงมาสักจังหวะหนึ่งแล้วก็รอจังหวะให้เขามีลักษณะของการ rebound นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นการ rebound เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปในการ rebound ก็จะ sideway ขึ้นไปอีกสักระยะหนึ่ง เลยจุดกรอบของlinear regression ขึ้นไปนะครับ พอมีจังหวะที่ลงปุ๊บเราก็ cut loss จากจุดนี้ถึงตรงนี้เราก็ได้กำไรเรียบร้อยนะครับ เรา cut loss เสร็จปุ๊บเขาก็ไหลลงมานะครับ เราก็ไปเล่นหุ้นตัวอื่นกลับมาจะเห็นว่าเขามีจังหวะระยะเวลานะครับหลายวันนะครับ ก็ประมาณเกือบ ประมาณเดือน 2 เดือนนะครับ พอเรากลับมาดูหุ้นตัวนี้อ้าวกำลังจะขึ้นกำลังเด้งขึ้นอีกแล้วนี่ เราก็เข้าซื้อแถวๆนี้นะครับแล้วก็ปล่อยให้เขาทำกำไรไปปล่อย take profit run ไปนะครับ มาถึงตรงนี้ก็ดูก่อนนะครับ พอมาถึงตรงนี้จะทำยังไงต่อที่นี้เราก็ดูว่าเขาอยู่โซนบนของตัว Bollinger Band หรือเปล่า ถ้าอยู่โซนบนแบบนี้นะครับ อยู่ใกล้ด้านบนก็คืออยู่กึ่งกลางกึ่งกลางของ Bollinger Band อยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เราก็เข้าลงทุนได้นะครับ หุ้นแบบนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับพอพุ่งขึ้นไปเขาจะ take profit ไปถึงตรงประมาณ 2.5 นะครับ ก็คือประมาณเส้น linear regression ด้านบนนี้นะฮะ หรืออาจจะเกิน หรืออาจจะพุ่งเกินนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ปล่อยให้เขา take profit run ไปนะครับแล้วก็ตั้ง cut loss ไว้ที่ใกล้ๆราคาใหม่นะครับถ้าราคาใหม่อยู่ที่ 2.65 เราก็ตั้ง cut loss ไว้ที่ประมาณ 2.5 2.6 6364 นะครับพอก็ลงมาต่ำกว่า 3 6364 เราก็ cut loss ไปเรียบร้อยนะครับเขาก็จะ sideway ลงมาเรื่อยๆจนมาชนด้านล่างอีกก็จะเป็นวัฏจักรอย่างนี้นะเวลาเล่นหุ้นนะครับเล่นให้ได้ตังค์จะเล่นแบบนี้นะครับก็ตัวอย่างตัวถัดไปนะครับก็น่าจะดูกันง่ายๆนะครับวิธีการเล่นหุ้นนะครับก็ดูแค่ กรอบเขาอยู่ตรงไหนนะครับกรอบก็คือจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเขาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบ linear regression 100 วันนะครับเราไม่ต้องไปสนใจ ตัวอื่นๆก็ได้นะครับเราดูอยู่แค่นี้นะครับจังหวะเทคนิคของเราอยู่แค่นี้นะครับก็คือซื้อถ้าเขาลงมาที่ต่ำเราก็ขายตั้ง cut loss ถ้าเขาขึ้นไปที่สูง แต่ถ้าในระหว่างนี้นะครับเราก็มาดูก่อนว่าเราจะเข้าตรงไหนนะครับถึงจะได้กำไรนะครับอันนี้ก็ เขาอยู่โซนด้านครึ่งด้านบนนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นเส้นตรงกลางระหว่างของ Bollinger Band นะครับเวลาซื้อเวลาเข้าเราต้องเข้าตอนที่เขาอยู่เหนือเส้น Bollinger Band นะครับ แล้วก็ราคาก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกรอบด้านบนนี้นะครับกรอบด้านบนของ linear regression นะครับก็จะได้กำไรจากตรงนี้นะครับราคาต้นทุนเราก็อยู่ประมาณสัก ราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 2 บาทนะครับ2บาทแล้วก็ปล่อยเขา take profit run ไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็คือแนวโน้มเขาจะ sideway up นะครับก็จะไปชนกรอบด้านบนอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับประมาณ 2.11 หรือ 2.12 นะครับเราก็ตั้ง cut loss ไว้ที่ 2.10 นะครับถ้าต่ำกว่า 2.10 เราก็ทำการขายเราก็ได้กำไรจากตรงจุดนี้ถึงจุดนี้นะครับเราก็ไปเล่นหุ้นตัวอื่นนะครับก็สแกนหุ้นตัวอื่นในแต่ละวันนะครับมันก็จะเป็นความสบายใจว่าเราได้กำไรทั้งหมดนะครับอย่างตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เขาก็กำลังตั้งท่าขึ้นนะครับหลังจากที่เขามาชนตัวด้านล่างตัวนี้เนี่ยเขาก็จะ sideway ขึ้นไป แล้วก็มาชนตัวด้านบนแล้วก็ sideway down ลงมานะครับตอนนี้ก็คือว่าเขากำลังทำราคาค่อยๆกลับขึ้นไปนะครับโดยที่ลักษณะแท่งเทียนก็คือเป็นแท่งเทียนมีไส้เทียนด้านบนด้านล่าง ตัวนี้ก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับก็มี parabolic อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็น่าจะมีตัว MACD moving average นะครับที่ เลยเส้น200วันขึ้นไปนะครับนี่เราก็คือพอเราเปลี่ยนหน้าปุ๊บมันก็จะออกไปนะครับ เราก็ต้องมาตั้งค่าใหม่นะครับ200วัน แล้วก็เป็นสีขาวนะครับดูง่ายนะครับ เห็นไหมฮะว่าเขาอยู่เหนือเส้น200วัน อยู่เหนือเส้นตรงกลางของ Bollinger Band ก็นี้เป็นโอกาสที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าตรงนี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณตอนนี้ก็คือราคาอยู่ที่ประมาณ 1.22 บาทนะครับหรือ 1.89 นะครับ เข้าที่ตรงนี้ก็คือต้นทุนของเรานะครับ แล้วก็เป้าหมายที่เราจะออกคืออยู่ที่ประมาณสัก 2 บาทกว่าๆนะครับ ให้เขาไหลทำ profit ทำกำไรไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งมาใกล้ๆเส้นด้านบนของ linear regression เราก็ตั้ง cut loss ไว้ หรือจะตั้งแต่ตัวนี้ก็ได้ครับ ก็คือว่าตรงคือถ้ามีราคาใหม่เราต้องตั้งสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จุด cut loss เราก็ตั้งสูงตามราคาใหม่ไปเรื่อยนะครับ จนกระทั่งไปถึงจุดด้านบน ถ้าเขาลงมาปุ๊บเราก็ cut loss กำไรไป หมายความว่าเราก็ได้กำไรตัดไปเสร็จปุ๊บ ได้กำไรเสร็จเราก็ไปหาเล่นหุ้นตัวอื่นตัวถัดมานะครับ ประมาณนี้นะครับคือเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ คือถ้าดูจากตรงนี้นะครับไอตัวที่เป็น linear regression นี่นะครับก็จะมีการกลับด้านนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มีการชนด้านล่างนี้ก็ไหลมาทางนี้ แล้วถ้าไหลถัดไป ไหลขึ้นไปถึงเส้น200วันนะครับพอตัดเส้น200วันตัว linear regression ก็จะกลับราคานะครับจากตอนนี้ sideway down นะครับเขาก็จะเป็นการกลับแนวเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้คือการกลับตัวของตัวเส้น linear regression นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าตัวนี้นะถ้ามีโอกาสมาแบบนี้นะครับ ถ้าพุ่งขึ้นไปแล้วเป็นต่อเนื่องไปถึงเส้น200วันนะครับพอชนเส้น200วันเมื่อไหร่ตัว linear regression กรอบด้านนี้ก็จะเป็น sideway ไปด้านนี้นะครับ ก็จะเริ่มต้นนับจากตรงนี้ไปนะครับ ถ้าดูจากราคาเดิมๆนะครับราคาเขากลับมานานนะครับ เดิมทีเขาถ้าอยู่ตรงนี้เขาก็จะเป็นเส้น linear regression sideway up ใช่ไหมตอนนี้พอเขากลับตัวลงมานะครับเขากลับด้านลงมาก็ down ลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเส้น linear regression ก็จะ down ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กรอบอยู่ด้านล่างเขาก็จะ มีการชนกันชนขึ้นชนลงอย่างนี้นะครับ จนกระทั่งมาตรงถึงจุดนี้นะครับ ก็เป็นโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแนวโน้มนะครับว่าถ้าแนวโน้มกลับตัวอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็ ทดสอบด้วยการลากสามเหลี่ยมนะครับ ก็คือเส้นตรงจากจุดต่ำสุดตรงนี้ไปตรงนี้ แล้วก็ลากจากด้านบนราคา เอาราคาที่ชนกันมากสุด เราก็ตัดลงมานะครับ ถ้าเกิดมาตัดกันตรงนี้ แล้วราคายังคงวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ ก็หมายความว่าจะเป็นการพลิกของเส้น linear regression ให้มาเป็น sideway up นี่ก็คือว่าตัว THRE นี้ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวของ linear regression หุ้นตัวนี้ก็จะได้กำไรเยอะนะครับ เราก็จะให้เขาไหลขึ้นไปทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนี้เรายังไม่เห็นว่ากำไรอยู่ตรงไหนนะครับ เนื่องจากว่า linear regression นั้น sideway down นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เขากลับตัวปุ๊บ เราก็จะเห็นว่ากำไรของตัว linear regression นั้นก็จะชี้ไปด้านบนนะครับ ก็น่าจะได้กำไรมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเป็นต้นทุนนะครับ ลักษณะหุ้นปิดแบบนี้ก็คือมีโอกาสที่วันถัดไปนั้น ราคาจะพุ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเขามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับตัวโดจินะครับที่กำลัง พิจารณาว่าจะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็แนวโน้มนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขายังพุ่งไม่ขึ้น เพราะว่าเนื่องจากว่าอยู่ต่ำกว่าเส้น200วัน เพราะฉะนั้นราคาก็ต้อง sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็ รอจังหวะก็คือมีข่าวดีของการผลประกอบการต่างๆ หรือมีแนวโน้มการ ปฏิวัติธุรกิจไปบวกกับธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้มีการกลับตัวของตัว linear regression ไปทางด้าน sideway up นะครับเราก็จะเห็นเป้าหมายถัดไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะขึ้นจะลงอย่างนี้ จังหวะนี้ก็คือว่าอาจจะเป็นจุดตั้งต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ว่าเรากำลังจะทำ rebound แล้วกำลังกลับด้านของตัว linear regression นะครับฉะนั้นก็ต้นทุนแล้วถ้าเกิดเราเข้าที่ตรงนี้นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณสัก 1.14 นะครับเราก็ปล่อยให้เขาไหลไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอเข้าขึ้นถ้าสมมติว่าขึ้นมัน 1.16 เราก็ตั้ง cut loss ที่ 1.14 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็พอเขาขึ้นไปที่ 1.20 เราก็ตั้ง cut loss ที่ 1.81 อะไรประมาณนี้ครับก็ค่อยๆให้เขาเราก็ปล่อยเข้า take profit run ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์นะครับที่มาแนะนำมายกตัวอย่างให้เห็นว่าในการเข้าทำการซื้อกันแต่ละจุดแต่ละตัวที่เราสแกนออกมานะครับว่าเราจะ เข้าที่ตรงจุดไหนแล้วก็มีจุดที่ต้องคัดกำไรออกมานะครับเล่นแบบนี้ก็ไม่มีเสียตังค์นะครับเพราะว่าถ้าเรารู้แล้วมีวินัยในการเข้าการออกตลอดเวลานะครับในการที่เราจะตัดเอากำไรออกมานะครับ ก็ถือว่าพอเราทำหลายๆครั้งมันก็จะเป็นกำไรพอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่อย่าไปเล่นหุ้นที่เป็นแบบตัวนี้นะครับก็ ตัวนี้เป็นอันตรายนะครับหุ้นที่เป็นลักษณะขึ้นไปแล้ว แบบนี้ก็คือการทิ้งเม่านะครับก็มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับก็คือการทิ้งเม่านะครับแล้วก็มีการ โยนตัวลงมานะครับถึงแม้ว่าในโอกาสถัดไปก็จะมีโอกาสที่ราคากลับขึ้นไปหาเม่าได้แต่คงอีกนานนะครับก็อีกยาวนานนะครับเพราะว่าเราก็ดูตรงนี้ถึงตรงนี้ก็คือว่ากว่าจะขึ้นไปที่3บาทกว่าเหมือนเดิมก็ใช้เวลาอีกประมาณ100กว่าวันเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราเล่นหุ้นตัวอื่นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นดีกว่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับแม้ว่าราคานั้นจะมีกำไรให้เรานิดหน่อยแต่ก็คือกำไรที่เราได้กำไรจริงๆที่เราจะได้ก็เข้าที่ตรงนี้กำไรก็อยู่แถวประมาณนี้นะครับอันนี้คือจุดสำคัญของเรานะครับในการเล่นหุ้นเลือกหุ้นแต่ละตัวนั้นเราก็ต้องที่เราสามารถที่มาเลือกหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแล้วเรารู้ชัดเจนว่าจากต้นทุนเราอยู่ตรงนี้แล้วกำไรปล่อยเขาไหลกำไรไปถึงตรงจุดนี้นะครับเขา มีการสวิงหรือการขึ้นขึ้นลงลงก็คัดออกไปแล้วไปเล่นหุ้นตัวอื่นแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับเราก็ซึ่ง เราทำทุกวันทำจนเป็นนิสัยทำจนเป็นกิจวัตรประจำวันจนความชำนาญเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้ทุกคนได้เม็ดเงินนะครับได้เงินสดมาเยอะๆนะครับขอให้ทุกคนเข้ามาทำแบบนี้นะครับเราก็จะได้กำไรได้ชนะนะครับชนะตลาดนะครับชนะทุกคนก็เห็นว่าหุ้นแต่ละตัวมันก็มีแนวโน้มแบบนี้นะครับเราก็เลือกเล่นหุ้นจุดนี้มีกรอบเราจะดูยังไงว่ามันเชื่อแน่ได้หรือเปล่าก็ดูนะครับว่าเขาลงถึงจุดใกล้จุดต่ำสุดเขาก็จะวิ่งขึ้นไปพอถึงจุดสูงสุดเขาก็จะวิ่งกลับลงมานะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถึงจุดต่ำสุดยังไงก็ไม่หลุดตรงจุดนี้นะครับพอถ้าไม่หลุดตรงจุดนี้ปุ๊บก็จะ sideway กลับขึ้นมาเราก็ดูว่าพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บแน่นอนว่าเขาจะ over ไปเขาก็จะ sideway ลงมานะครับเมื่อเรารู้ว่าจุดขึ้นจุดลงเป็นอย่างนี้เราก็พอเราก็เข้าฝากต้นทุนไว้แถวนี้นะครับแล้วก็รอเอาดอกเบี้ยแถวนี้นะครับเราก็ตัด cut loss ตัดดอกเบี้ยกำไรอยู่แค่นี้เราก็ไปเล่นหุ้นตัวอื่นนะครับซึ่งเป็นลักษณะแนวนี้นะครับอย่างนี้ก็ได้กำไรหมายความว่ายังไงก็ไม่แพ้ตลาดแน่นอนนะครับถ้าเล่นแบบนี้เพราะว่ามีเครื่องมือให้เรามี เราก็รู้จักใช้เครื่องมือให้เป็นนะครับ ก็คือมี linear regression มี Bollinger Band นะครับ มี parabolic นะครับ แล้วก็มีเส้น2ร้อยวันให้เรารู้ว่าถ้าตัวนี้พุ่งขึ้นไปตัดเส้น2ร้อยวันเลยเขาจะทะลุขึ้นไปอย่างมากมาย อันนี้ก็อาจจะเป็นแนวโน้มให้มีการสลับด้านของตัว linear regression คือตอนนี้ก็ sideway down ใช่ไหมครับ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดตรงนี้ไปยาวถึงตรงนี้แล้วพุ่งขึ้นไปได้ต่อเนื่อง ก็จะมีโอกาสกลับเส้นพลิกกลับของตัว linear regression พุ่งขึ้นไปนะครับ นี่ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เราพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ